ยังไง ตามแต่ใจตัวเรา คนและใจเดียวกัน สารพันจะคิดไป เป็นอย่างนี้คนเราก็ปรับจนเข้ากันไป
เออ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีครับ ผมอยากฟัง original ร้องมากกว่าครับผม
มันเอาจริงครับ ผมนึกว่ามันจะล้อเล่น อย่าเลย
พี่กบครับทุกคนเรียกร้องมากเลยครับ ขอเสียงดังๆให้พี่กบหน่อยครับ
คนละมุมเดียวกัน สารพัดจะเห็นไป แต่จะเห็นยังไง ตามแต่ใจตัวเรา คนละใจเดียวกัน สารพัดจะคิดเอา เป็นอย่างนี้คนเราก็ปรับจนเข้ากันไป ก็อย่างนี้แหละคนเราก็ปรับจนเข้ากันไป